Hello teacher, my name is Bullen. Let's learn about sign. 1. No left turn ห้ามเลี้ยวซ้าย 2. No parking ห้ามจอดรถ 3. No food and drink ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้าไป 4. No photograph ห้ามถ่ายรูป 5. No pet ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไป 6. No smoking ห้ามสูบบุหรี่ 7. Toilet ป้ายสัญลักษณ์ห้องน้ำ 8. Elevator ป้ายสัญลักษณ์ลิฟต์ 9. Exit ทางออก 10. Entrance ทางเข้า 11. No litter ห้ามทิ้งขยะ Thank you. บ๊ายบาย.